ธงที่โบกสะบัดอยู่ตรงนั้นคือธงของประเทศเกาหลีเหนือเลยเนี่ย ประเทศของเขานั้นเป็นยังไงกันนะ
สวัสดีครับผมชนะนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายแดนจีนเกาหลีเหนือในเมืองตันตงมณฑลเหลียวหนิงของประเทศจีนนะครับผม ซึ่งผมกำลังจะนั่งรถไปยังประตูชายแดนจีนนะฮะ ซึ่งหลังประตูนั้นก็คือประเทศเกาหลีเหนือ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ประเทศเกาหลีเหนือที่มองจากฝั่งของประเทศจีนนั้น มันจะเป็นยังไงนะครับ
ประตูชายแดนนี้นั้นอยู่ที่ชานเมืองของเมืองตันตงนะครับ โดยจะห่างออกไปจากเขตเมืองประมาณชั่วโมงกว่า ซึ่งการจะมาที่นี่นั้นต้องขับรถมาเอง หรือจะต้องมากับกรุ๊ปทัวร์นะครับ
เส้นทางที่ผมนั่งมายังประตูชายแดนนี้นะครับ ค่อนข้างจะคดเคี้ยวนะฮะอยู่บนภูเขานะครับ ซึ่งขับรถบนถนนเส้นนี้นะครับ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับผม
โดยเราจำเป็นต้องมาที่นี่ก่อนบ่าย 2นะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นท้องฟ้าจะค่อยๆเริ่มมืดแล้ว นอกจากนี้ที่นี่เป็นทางคดเคี้ยวขึ้นลงภูเขามากมาย และบางจุดก็ไม่มีรั้วกั้นถนนด้วย ขับรถที่นี่ตอนฟ้ามืดแล้วค่อนข้างจะอันตราย ถ้าขับตกเขาไปก็เรียบร้อยเลยละครับ ก่อนถึงประตูชายแดนเราจะเจออุโมงค์รถไฟที่ดูน่าลึกลับนะครับ เป็นอุโมงค์ลับในช่วงสงครามเกาหลี โดยมันมีไว้ใช้สำหรับขนส่งเสบียงและทหาร และเพื่อหลบตัวจากการทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกา ทหารในสมัยนั้นจึงหลบตัวอยู่ในอุโมงค์แห่งนี้ในช่วงตอนกลางวัน พอถึงช่วงกลางคืนก็จะขับรถไฟไปยังเกาหลีเหนือนะครับ โดยอุโมงค์แห่งนี้นั้นยาว 740 เมตร แม้จะเป็นช่วงตอนกลางวันภายในนั้นก็มืดมาก ผมเดินเข้าไปไม่ถึง 2 เมตร ก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลยทีเดียวละครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงยังประตูชายแดนของจีนแล้วนะครับ ภูเขาที่อยู่ด้านหลังนั้นก็คือประเทศเกาหลีเหนือ ส่วนประตูสีเขียวขนาดใหญ่นี้มีข้อความเขียนว่าห้ามเข้าไป โดยหลังประตูบานนี้ก็คือสะพานเก่าแก่สายหนึ่ง
เป็นสะพานรถไฟนะฮะที่เชื่อมระหว่างประเทศเกาหลีเหนือกับประเทศจีนนะครับ
สะพานนี้มีชื่อว่าสะพานรถไฟสร้างเหอโขแห่งควนเตี้ยนนะครับ ในช่วงสงครามเกาหลีนั้น มันเป็นเส้นทางสำคัญในการขนส่งเสบียงและกำลังพล โดยมันนั้นเชื่อมกับทางรถไฟของประเทศจีน รวมไปถึงอุโมงค์ที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งแม้ว่าสะพานจะยังคงได้รับการรักษาไว้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามมันนั้นไม่ได้ถูกใช้งานแล้วนะครับ และที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของสะพานนี้คือเมืองชิงสุย หรือชงซูของเกาหลีเหนือนะครับ
ทุกท่านได้ยินไหมครับ ผมได้ยินเสียงดนตรีนะฮะเสียงเพลงมาจากฝั่งของเกาหลีเหนือนะครับ ไม่รู้เขาเปิดเพลงอะไรนะฮะ
นี่คือหนึ่งในเมืองที่มีอุตสาหกรรมหนักของเกาหลีเหนือนะครับ เราจะเห็นปล่องไฟมากมาย ซึ่งน่าจะเป็นของโรงงาน โดยมีควันออกมาจากอาคารหลังสีเขียวนี้อยู่ด้วยนะครับ บนยอดเขานั้นมีเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ คงใช้เพื่อนำไฟฟ้ามาป้อนให้กับเมืองนี้ หรือใช้เพื่อส่งไฟฟ้าที่ผลิตจากที่นี่ไปที่อื่น ผมเองก็ไม่แน่ใจนักนะครับ ได้ยินว่าบ้านของเกาหลีเหนือนั้นจะมาจากการจัดสรร เพราะฉะนั้นจึงไม่ต่างกันมาก ผมเห็นบ้านหลายหลังนั้นมีชั้นเดียว และที่เป็นตึกอาคารไม่รู้ว่าเป็นบ้านของพวกเขาหรือเปล่านะครับ สำหรับตึกที่มีสีแดงและสีขาว2ตึกนั้น ผมนับดูแล้วมีทั้งหมด 6 ชั้น ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตึกที่สูงมากของเมืองนี้แล้วนะครับ มีบางคนบอกนะครับว่าทางด้านหลังของภูเขาลูกนี้เป็นฐานทดสอบนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจากประเทศเกาหลีเหนือนะครับ แม้ว่าที่นี่จะเป็นเมืองของประเทศเกาหลีเหนือ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับเป็นเมืองเลย แทบจะมองไม่เห็นใครเลยสักคน ไม่มีห้างสรรพสินค้าหรือการคมนาคมที่ทันสมัย ไม่มีรถเลยสักคัน ส่วนข้างหลังก็เป็นภูเขาโล่งๆ โดยมันนั้นช่างแตกต่างจากประเทศจีนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง โดยคนท้องถิ่นได้บอกกับเราว่าแม่น้ำที่เป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างเกาหลีเหนือและจีนคือแม่น้ำยาลู่เจียงนะครับ
บนแม่น้ำยาลู่เจียงนะครับ จากที่ผมเห็นนะฮะฝั่งประเทศจีนจะมีการทำประมงเลี้ยงปลาจับปลานะครับ แต่เมื่อมองไปทางฝั่งเกาหลีเหนือนะครับ มันนั้นไกลมากนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเขามีการทำอุตสาหกรรมทำอาชีพแนวนี้หรือเปล่านะครับ มองไม่เห็นเลย โอ้แต่ตรงนั้นนะฮะมี เรือนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรือประมงหรือเปล่านะครับ แต่ก็อาจจะมีแหละฮะบนแม่น้ำสายนี้น่าจะมีปลาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ผมเห็นคนเกาหลีเหนือจากตรงนี้นะฮะ แต่เห็นเป็นลักษณะแบบจุดเล็กๆนะครับ ขยับขยับขยับอยู่บนถนนฝั่งเกาหลีเหนือนะฮะผม เนี่ยนะฮะ
โดยก็มีคนท้องถิ่นบอกกับเราว่าตรงสะพานขาดเหอโขนั้นใกล้กับเกาหลีเหนือมากกว่าจุดนี้ และยังสามารถเห็นชีวิตของชาวเกาหลีเหนือได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เราจึงตัดสินใจขับรถไปชมที่นั่นกัน ระหว่างทางที่ขับไปนั้นนะครับ แม้ว่าจะเป็นเวลาเพียงแค่บ่ายสามแต่ท้องฟ้าก็ค่อยๆมืดแล้ว มาเที่ยวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนก็แบบนี้แหละครับ จะต้องออกมาแต่เช้าแล้วก็กลับกันเร็วๆด้วยเช่นกัน เมื่อพวกเรามาถึงยังสะพานขาด ฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ
สะพานขาดนะครับ ซึ่งเป็นสะพานประวัติศาสตร์นะฮะ
โดยแต่เดิมมันถูกสร้างโดยญี่ปุ่นเพื่อใช้รุกรานประเทศจีนนะครับ
ในอดีตนะฮะเคยเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างประเทศจีนกับประเทศเกาหลีเหนือที่ด้านหลังนี้นะครับ สะพานนี้นะฮะในอดีตนะครับ ถูกทหารสหรัฐอเมริกานะครับถล่มนะฮะจนกลายเป็นสะพานขาดอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้นะครับ
โดยธงแต่ละผืนที่อยู่บนสะพานนั้นจะมีชื่อของกองทหารต่างๆในอดีตเขียนไว้ ซึ่งมันมีไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงทหารจีนที่ไปสู้รบยังประเทศเกาหลีเหนือนะครับ ส่วนตรงปลายของสะพานขาดคือแม่น้ำยาลู่เจียงนะครับ ข้ามแม่น้ำไปนั้น ฝั่งเกาหลีเหนือที่อยู่ตรงข้ามก็มีสะพานขาดอีกส่วนด้วย
จากปลายสะพานขาดนะครับ สามารถใช้กล้องส่องทางไกลนะฮะมองประเทศเกาหลีเหนือได้นะครับ ผมสามารถมองเห็น ผู้คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเกาหลีเหนือนะครับ เห็นคนที่กำลังขี่จักรยานนะครับ เห็นธงชาติเกาหลีเหนือนะฮะ แล้วก็เห็นทหารที่กำลัง อยู่รักษาการในป้อมฝั่งตรงข้ามนะครับผม ชีวิตความเป็นอยู่ของเขา ค่อนข้างเป็นลักษณะชนบทนะฮะ ที่อยู่ติดภูเขา เป็นชีวิตที่ยังไม่มีความเจริญเข้ามาถึงนะครับ แต่ตรงนี้ก็มี ไฟที่ส่องมาทางนี้นะครับ ผมเห็นไฟแค่ดวงเดียวจริงๆนะฮะที่ส่องมายังทาง ประเทศจีนนะครับ
ที่จริงถ้าทุกท่านมาเที่ยวก็สามารถนั่งเรือชมเกาหลีเหนือได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถลงเรือไปยังจุดที่เกาหลีเหนือนั้นเปิดให้เข้าชมได้ แต่น่าเสียดายที่วันที่ผมมานั้น ผมมาสายไป เวลาก็ไม่พอแล้ว โดยระหว่างทางกลับนะครับ แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่4 โมงเย็นกว่าๆเท่านั้น แต่ท้องฟ้าของที่นี่นั้นก็มืดแล้ว พวกเราตัดสินใจหยุดรถเพื่อดูว่าเกาหลีเหนือในตอนกลางคืนนั้นเป็นอย่างไร
จะเห็นว่าเกาหลีเหนือด้านหลังนี่นะฮะ เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับผม
โคมไฟของฝั่งตรงข้ามนั้นก็แสงเบามากนะครับ ในตอนกลางคืนนั้นดูเงียบสงบเป็นพิเศษ ที่นี่ผมว่ามันไม่เหมือนกับเมืองเลยสักนิดครับ